อยู่กับรายการ Roblox อีกแล้ว เราก็จะมาเอา God Mode กันนะ โทษทีที่ไม่มีเสียง กูปิดเสียง Roblox เอง เพราะว่าถ้าเปิดเสียงเสียงดัง หายก็ไม่ได้ยินเสียง แตกเนยไอ้แตก เกลียดแตกเด็ก สักทีแตกสักทีแตกสักที โอ้ไม่ว่าแต่มันสี่ว่ะกูก็จะแบบสี่ว่ะ ไอ้กุตี้ บายบาย ไอ้หนู สมันเน่งปัดอากิตี เอ ชูชูชู กูจะแตกไอ้เหี้ยต้องอยู่ เดี๋ยวอยู่ดีอยู่ดี ฮะ กูขอเฟรม สวัสดีปะดาวกิดีกิเบล ฮ่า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 เลยมันไปมันเลย สวัสดีปะดาวกิดี จูจูจู จูจู สตีก็อีดอก อีดอกจะตีกู สมันนิ่งเย่เย่เย่ เด้อเด้อ กูดบาย กูดบาย คือพร้อมตีเฮียนี่ เดี๋ยวการหมดแล้วบายบาย การไม่มีแล้วการไม่มีแล้วการไม่มีแล้วบาย สวัสดีสวัสดีกิดีเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะไม่โดนหรอกตีไม่ได้ สวัสดี ก็เกลียด อามูก อะไรที่เป็นอามูก อะไรที่เป็นอามูกเกลียด โคเกลียด โอ้ย สวยเลยสวย สวย ตกแม่ไม่ได้กูเวน สวยสวยหนึ่งสวยหนึ่ง ไม่ได้หรอก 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 งั้น โกตีมึง ไม่ได้หรอกแตก หายแตกว่ะ สวย ให้ตีเกิดเวนกูไม่ให้ตี ตาย ไม่ขอออกบนสีแล้วปะ กูคือสีไม่ได้ เออ มามึงเสร็จกู เสร็จเสร็จมึงเสร็จกู เออสวย เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูไป มึงเสร็จกู มึงก็ด้วยอย่าเสร็จ มึงตายเถอะมึงตาย ภายตายอยู่ขุมนรก เออหยุดหยุดหยุด ขอแต้ม กูขอแซมขอแซมกูไม่ได้ตี ไม่ได้ตีไม่ได้ตี กดเออโอ้ยตีตีแก กูได้ ตายตายแน่มึงอ่ะ มึงตายแน่ เบส ไหน หรือมันจัดการเลยไหม เอแมว คิดไม่ออกอะไรดีอะ กูคิดไม่ออก <coughs> ไม่ค่อยดีมาก ไปวาด กูไม่เล่นเกมคายขี้หน้าชาวไทยทุกท่านเลย กูไปเก็บชาวขี้หน้าชาวไทยทุกท่าน โกบีปีดี เสร็จ โดนไปทีหนึ่ง E A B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  D A U E E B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  D A U ดืดดืดตืดตืดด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 ืด แต่หนึ่ง อีดาเหรอกูเกลียดเลยเลิศ กูหา ค่าได้ หาค่า อย่านิ่งอย่านิ่ง กดไปได้ โอ้ได้นั้นหนู ได้เลย ได้เลยมึงได้นั้นหรอก คิดว่าได้อันนั้นจีจีกู โอ้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เออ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  ใครยังอยากตีกับกูนะ เออจ้า หนีกูทำไม ฮะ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  มันได้คิวสามสองสองสองมันได้คิวสอง มันได้คิวสองเว้ยมันได้ไม่ได้แตกไม่ได้เด็ก ไม่ได้เด็กมึงไม่ได้เด็กไอ้เวน มึงไม่ได้เด็กไอ้เวน ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กไอ้เวน ตีกูเอง มึงจะตีกูอะไรนักหนาไอ้เวร เออ แตก น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดกับกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือสารเครื่องเทศ สารพัดกับกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือสารเครื่องเทศ น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก น้ำตาล กูไม่เอา เออ ไม่โดน โชคดีที่ไม่โดนเด้อ กูคือซีมอีเวน อ๋อ ตีกูเลย อีเด้อ ได้ไหม มันจะใช้ มันจะใช้ด้วย ด้วย อันแน่ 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 เห็นไหม มันใช่ไหม โคตรโง่ไอ้เวร โคตรโง่ เปลืองไหมมึงอะ เปลืองไหม คิดว่ามันเปลืองไหม ใช้ไอ้เหี้ยนี่ มันเปลือง มันเปลือง มันเปลืองจริงอะ มันเปลือง เปลือง มันใช้การ์ดก่อน ถ้ากูไม่ไปตีมัน มันก็จะไม่ตีกู อ๋อ มาตีกูเด้อ โดดีดง โดดีดง โดโดดีดง โดดีดง เห็นไหม เห็นไหม เห็นมันไหม แตก แตก แฟนกูคือปึ๊บ ปึ๊บ ใช้อันอื่นบ้างนะ โอ้ย แตก แตกพร้อมกันไอ้เหี้ย กูเกลียดถุงมือเหี้ยนี่ แล้วคนที่อยากเดินส้นตีนก็มา PVP กับคนอื่น กูย้ายเซิร์ฟดีกว่าไอ้สัส แม่งกูรับไม่ได้กับเซิร์ฟเหี้ยนี่ อเมริกากู เออ แป๊บนึง ผมขอ